สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น CRC กับผลประกอบการในไตรมาส สอง ปี หกห้า จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับหุ้น CRC หรือว่าบริษัทเซ็นทรัลรีเทลคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับค้าปลีก ด้านห้างสรรพสินค้านะครับ ที่เราน่าจะรู้จักกันก็คือห้างเซ็นทรัลนั่นเองนะ แล้วก็นอกจากห้างเซ็นทรัลแล้ว เขาก็ยังมีธุรกิจอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวเนื่องกับในส่วนของธุรกิจค้าปลีกของเขา ซึ่งเขาก็มีการดำเนินธุรกิจทั้งในประเทศและก็ในต่างประเทศนะครับ โดยที่ในช่วงที่ผ่านมาจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ส่งผลต่อผลประกอบการของหุ้น CRC นะครับ บางไตรมาสเราก็จะเห็นว่าตัวบริษัทก็ต้องเผชิญกับการขาดทุน ซึ่งก็มีผลทำให้กำไรของทั้งปีเนี่ยหายไปเยอะพอสมควรนะครับ ในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีนะครับ ในปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีขึ้นเนาะสำหรับหุ้นในกลุ่มค้าปลีก ที่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ก็เริ่มลดความรุนแรงลงแล้วนะครับ สามารถที่จะควบคุมได้ มีการฉีดวัคซีนอะไรประมาณนี้ ประชาชนก็เริ่มที่จะออกมาจับจ่ายใช้สอย ซึ่งมันก็ส่งผลดีกับหุ้นในกลุ่มค้าปลีก อย่างหุ้น CRC นะครับ แล้วก็เริ่มเห็นภาพของการฟื้นตัวตั้งแต่ช่วงไตรมาสหนึ่งปี หกห้า แล้วนะครับ ที่ผลประกอบการของตัวบริษัทนะครับ ก็มีกำไรนะ ตั้งแต่ช่วงไตรมาสหนึ่งปี หกห้า นะครับ โดยที่เรามาดูในส่วนของผลประกอบการในไตรมาสสองปี หกห้า ของหุ้น CRC เราก็จะพบว่าตัวบริษัทนะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบหก ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิในไตรมาสสองปี หกห้า คิว ออน คิว ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Year on Year ก็พลิกจากขาดทุนมามีกำไร โดยภาพรวมแล้วเราก็จะเห็นว่าในส่วนของรายได้รวมที่เกิดขึ้นในไตรมาสสองปี หกห้า คิว ออน คิว นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Year on Year นะครับ รายได้รวมก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อเราเข้าไปดูในรายละเอียดที่เกิดขึ้น เราก็จะพบว่ารายได้ส่วนใหญ่ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เพิ่มมาจากในส่วนของรายได้หลักของเขา นั่นก็คือรายได้จากการขายนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ ยี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Year on Year โดยที่เมื่อเราเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับ เราก็จะพบว่ารายได้ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาทุกๆส่วนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานแฟชั่นนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ Year on Year ในส่วนงาน Hardline นะครับ Q on Q เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน Year on Year นะครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบสอง จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับส่วนงาน food คิว on Q อาจจะลดลงนะครับประมาณ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในส่วนของ Year on Year ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากการที่รายได้ของตัวบริษัทปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับเมื่อเทียบกันแบบ Year on Year หรือว่าเทียบกับช่วงไตรมาสสองปีหกสี่ ถึงแม้ว่าค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมามาก ก็เลยมีผลทำให้ในไตรมาสสองปีหกห้าเนี่ยตัวบริษัทก็เลยมีกำไรนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของผลประกอบการในครึ่งปีแรกปีหกห้าเราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นนะครับก็อยู่ที่ สี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิในครึ่งปีแรกปีหกห้านะครับก็เป็นการพลิกจากขาดทุนในครึ่งปีแรกปีหกสี่มามีกำไรในครึ่งปีแรกปีหกห้านะครับโดยที่ในครึ่งปีแรกปีหกสี่เนี่ยตัวบริษัทก็ขาดทุนสุทธิประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาท โดยที่รายได้ในครึ่งปีหกห้าก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงในการของปีหกสี่ที่ผ่านมา ซึ่งหลักๆแล้วนะครับก็เพิ่มมาจากรายได้หลักของเขานั่นแหละที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าในครึ่งปีแรกปีหกห้าของหุ้น CRC ก็สตาร์ทมาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ จริงๆเนี่ยมันเริ่มแต่ช่วงประมาณไตรมาสสี่ปีหกสี่แล้วนะที่ตัวบริษัทก็พลิกจากขาดทุนนะครับในช่วงไตรมาสสามมามีกำไรนะ อ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับของหุ้น CRC ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของงบกระแสเงินสดกันบ้างนะครับสำหรับหุ้น CRC ในครึ่งปีแรกปีหกห้า เรามาดูที่เงินสดจากกิจกรรมการดำเนินงานในครึ่งปีหกห้านะครับตัวบริษัทก็มีการได้รับเงินเข้ามาจำนวนประมาณ แปดพันเก้าร้อยห้า ล้านบาท ซึ่งก็เพิ่มจากในช่วงในการของปีหกสี่นะครับประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักๆเท่าที่ผมเห็นนะครับก็มาจากในส่วนของ เอ่อกำไรจากการดำเนินงานนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเมื่อเทียบกับในช่วงการของปีหกสี่ที่ผ่านมาหลายเท่าเลยนะ ในส่วนของเงินสดจากกิจกรรมการลงทุนนะครับในครึ่งปีหกห้าตัวบริษัทก็มีการใช้เงินออกมาจากกิจกรรมการลงทุนประมาณ หกพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งก็ลดลงจากในช่วงการของปีหกสี่นะครับประมาณ ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในรายละเอียดเราก็จะเห็นว่าในส่วนของเงินสดจ่ายเพื่อซื้อบริษัทย่อยสุทธิจากเงินสดที่ได้มานะครับในครึ่งปีแรกปีหกห้าก็ลดลงประมาณ เก้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงการของปีหกสี่ที่ผ่านมา เข้าใจว่าในช่วงครึ่งปีแรกปีหกสี่ตัวบริษัทก็มีการใช้เงินออกมาเพื่อลงทุนในบริษัทย่อยนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยเท่าที่ผมเข้าไปดูในข่าวก็พบว่าเขามีการเข้าไปซื้อบริษัท Grab Taxi Holding ประเทศไทยนะ โดยที่ในข่าวเนี่ยรู้สึกว่าใช้เงินประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านบาท แต่ว่าในครึ่งปีแรกปี หกห้า นี้นะครับ ตัวบริษัทก็ยังไม่ได้มีการลงทุนขนาดใหญ่ เหมือนกับในช่วงครึ่งปีแรกปี หกสี่ นะ ก็เลยทำให้ เงินสดที่ใช้ไปจากกิจกรรมการลงทุนนะครับ ก็เลยลดลงนั่นเอง เมื่อเทียบกับในช่วงการของปี หกสี่ ที่ผ่านมา สำหรับเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการจัดหาเงินนะครับ ในครึ่งปีแรกปี หกห้า ก็เป็นการใช้เงินออกมาจากกิจกรรมการจัดหาเงิน โดยที่เท่าที่ดูนะครับ ก็พบว่าในครึ่งปี หกห้า ตัวบริษัทมีการกู้เงินเข้ามาค่อนข้างน้อย แต่ก็จะเป็นการเน้นชำระเงินกู้ยืมคืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเงินกู้ยืมระยะสั้นจากสถาบันทางการเงิน แล้วก็เงินกู้ยืมระยะยาวจากสถาบันทางการเงิน ในขณะที่ในครึ่งปีแรกปี หกสี่ ตัวบริษัทก็เน้นในการกู้เงินเข้ามานั่นเองนะครับ แล้วก็เลยจะเห็นว่าในครึ่งปีแรกปี หกสี่ เนี่ย ตัวบริษัทเป็นการได้รับเงินเข้ามาจากกิจกรรมการจัดหาเงินนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ เมื่อเอาทั้งสามส่วนนี้มาหักลบกันแล้ว ก็พบว่าในครึ่งปีแรกปี หกห้า ตัวบริษัทก็มีเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดสุทธิลดลงนะครับ ประมาณ ห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท ซึ่งก็ทำให้เงินสดสุทธิและรายการเทียบเท่าเงินสดสุทธิ ณ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ต่อมาเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทในครึ่งปีแรกปี หกห้า เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ สองแสนหกหมื่นเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท เมื่อนำมาคิดเป็นค่า ดี อี จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง เท่า ก็ถือว่าณตอนนี้ตัวบริษัทก็ยังคงแบกรับภาระหนี้เอาไว้ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ ถ้าเราดูจากค่า ดี อี ที่เกิดขึ้น โดยที่สินทรัพย์รวมในครึ่งปีแรกปี หกห้า ก็ลดลงมาประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับของปี หกสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งก็ลดลงมาจากในส่วนของหนี้สินที่ลดลงนะครับ ประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ส่วนของผู้ถือหุ้นก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันค่า พี อี ก็ยังวัดค่าไม่ค่อยได้นะครับ หลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีทั้งแบบขาดทุนในไตรมาสอะไรประมาณนี้ กำไรหายไปเยอะอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็เลยจะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยค่า พี อี ของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าเท่าเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าสูงนั่นแหละ โดยที่ค่า พี บี วี นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่ เท่ากว่าๆสำหรับอัตราการจ่ายปันผลนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นค่าที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมา ก็ต้องบอกว่า CRC เนี่ยเพิ่งเข้ามาในตลาดได้ไม่นานนะครับ เป็นการที่ CRC มีการ swap กับหุ้นโรบินสันอะไรประมาณนี้ เหมือนกับว่า take โรบินสันออกไปจากตลาดนะครับ แล้วก็เอา CRC เนี่ยเข้ามาเทรดในตลาดแทน อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ มันก็เลยจะเห็น งบการเงินที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็เหมือนหุ้นที่กำลังเข้ามาใหม่ นะครับ โดยที่ราคาของหุ้น CRC ในปัจจุบันก็อยู่ที่ สามสิบเก้าบาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น สำหรับมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น CRC ในปัจจุบัน เราก็จะพบว่าแนวโน้มราคาในปัจจุบันนะครับ ในกราฟรายวัน ก็เป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้น ที่เมื่อวานนี้นะครับ ราคาแท่งเมื่อวานเนี่ยเหมือนจะมีแรงซื้อเข้ามานะครับ ในระหว่างวัน แต่สุดท้ายนะครับ ก็มีแรงขายกลับออกมา ทำให้กลายเป็นไส้เทียนยาวๆนะครับ ราคากลับมาปิดตรงราคาเปิด อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าอาการประมาณนี้เนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันเหมือนกับว่า ราคามันกำลังจะไปแล้ว แต่มันยังมีคนที่มองว่าราคามันสูงไป เขาก็เลยขายออกมา ซึ่งคนที่มองว่าราคามันสูงไปเนี่ย ค่อนข้างมีเยอะกว่า มันก็เลยทำให้ราคามันโดนเทขายออกมาประมาณที่เราเห็นนั่นเอง เมื่อเรามาพิจารณาในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ ที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าณตอนนี้เส้น อาร์ เอส ไอ ก็ ทะลุตรงโซน Overbought ขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับในเรื่องที่เขามีการเทขายออกมานะครับ ดังนั้นผมเลยมองว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมีโอกาสที่ราคาของหุ้น CRC อาจจะมีการย่อลงมานะครับ อาจจะลงมาทดสอบตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน แถวๆบริเวณประมาณสัก สามสิบหก บาทหรือต่ำกว่านะครับ อาจจะประมาณสัก สามสิบห้า สามสิบหก บาท อะไรประมาณนี้ก็น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจ แต่ถามว่า ทุนณบริเวณนี้ เข้าได้ไหม คือต้องบอกว่ามันราคามันก็ค่อนข้างขึ้นมาสูงเนาะ มันมีเรื่องของแรงซื้อที่เข้ามาเยอะด้วยจนเกิดสัญญาณ overbought นะครับ ก็เลยมองว่ามันมีความเสี่ยง ถ้าเกิดว่า เข้าณตอนนี้นะครับ ในส่วนของมุมมองในกราฟรายสัปดาห์นะครับ ก็ถือว่าทรงกราฟก็ยัง ค่อนข้างสวยอยู่นะ เพราะว่ามีการยกจุดต่ำสุดขึ้นมานะครับ เราจะเห็นนะ จุดต่ำสุดของราคาเนี่ยมีการยกขึ้นมาในแต่ละรอบนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีการสร้าง New High ด้วยนะครับ ในแต่ละรอบนะ New High ในรอบประมาณนี้นะครับ ไม่นับตรงนี้นะ ซึ่งถ้าเรามองจากกราฟรายสัปดาห์นะครับ ทรงประมาณนี้ก็มีโอกาสที่ราคาอาจจะขึ้นไปสร้าง New High ได้ นะ New High แบบตัวนี้เลย ตรงที่ราคาที่เขาเปิดมาช่วงที่เข้าตลาดมาใหม่ๆนะครับ แถวๆบริเวณประมาณสัก สี่สิบสอง บาทเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ แล้วก็มีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปได้ แต่อันนี้ก็คือเป็นการคาดคะเนดูนะครับ ดูจากสถิติที่มันเคยเกิดขึ้นมาในแต่ละช่วงที่ราคามีการปรับตัวขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมนะ ถ้าเราดูในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ ในกราฟรายสัปดาห์นะครับ ก็เริ่มเข้าใกล้โซน Overbought แล้วด้วยเช่นกัน โดยที่ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่หุ้น CRC เข้ามาในตลาดนะครับ ราคาก็ลงไปต่ำสุดประมาณ ยี่สิบ บาทกว่าๆ เมื่อปีที่ผ่านมาช่วงที่โควิดกำลังระบาดใหม่ๆนะครับ ก่อนที่ราคาจะมีการ rebound กลับขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ สามสิบ ไปหา สี่สิบ บาท แล้วก็จากนั้นราคาก็มีการยกจุดต่ำสุดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าทรงกราฟมันคล้ายๆกับว่าราคามันก็อยู่ในกรอบ sideway นะครับ แล้วก็ราคาก็ค่อยๆแคบเข้าเรื่อยๆอะไรแบบนี้ อ่ะ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับใครที่ติดตามหุ้น CRC อยู่นะครับ ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ